กลิ่นอะไรอ่ะ เหม็น นี่พวกแม่บ้าน นั่งกินส้มตำกลิ่นปลาร้าเหม็นไปยันออฟฟิศ
แค่กลิ่นส้มตำกลิ่นก็ปกติ
ก็กระจอกไง คงมีปัญญากินได้แค่ส้มตำปูปลาร้ากันแหละ
Lovely Kids Thailand
เออวันเมื่อวานฉันเห็นเธองานเยอะอะได้กลับบ้านกี่โมงอะ
เยอะจริง ฉันได้กลับบ้านตั้ง3 ทุ่มนุ่น
โหยขยันทำงานแบบนี้รางวัลพนักงานดีเด่นต้องเป็นของเธอแล้วแหละ
แหมเธอก็พูดไปกีตาร์
เอ๊ะ ทำไมขยะมันล้นถังแบบนั้น เมื่อวานแม่บ้านไม่ได้มาเก็บเหรอ
นั่นสิ
อืม แม่บ้านแม่บ้านแม่บ้านอยู่ไหนเนี่ย
ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เมื่อวานเธอไม่ได้เอาขยะไปทิ้งเหรอทำไมขยะมันล้นถังสกปรกแบบนี้ล่ะ
แต่เมื่อวานหนูเอาไปทิ้งก่อนกลับบ้านแล้วนะคะ แล้วทำไมมัน
มองหน้าฉันแบบนี้หมายความว่าไง
อ๋อเปล่าค่ะ หนูแค่สงสัยเฉย
สงสัยอะไร เธอเป็นแม่บ้าน มีหน้าที่เก็บขยะก็เก็บไปสิ
เอาล่ะเอาล่ะแม่บ้านคราวหลังอย่าให้เป็นแบบนี้อีกนะเดี๋ยวบอสมาเห็นเข้าเราจะซวยกันหมด
ๆค่ะ ขอโทษค่ะ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จสักที เดินสองสามรอบแล้ว นี่เธอ
คะ
มายืนด้อมๆมองๆ เธอมาหาใครหรอ
อ๋อ พี่เราทำงานอยู่ที่นี่อ่ะ
อ้าวเหรอ พี่ฉันก็ทำงานอยู่ที่นี่ แล้วฉันก็ทำพาร์ทไทม์ที่นี่เหมือนกัน
ดีเลย แล้วนี่เธอทำอะไรอยู่อ่ะ ให้ฉันช่วยไหม
ฉันกำลังยกของมาเก็บน่ะ ถ้าได้เธอมาช่วยก็คงเสร็จไวขึ้น
ได้สิ ฉันกำลังว่างอยู่พอดีเลย
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเธออยากช่วยฉัน เธอต้องเปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มน่ะ เพราะที่นี่มีกฎห้ามใส่ชุดนอก
ได้สิ
ไป เดี๋ยวฉันพาไปเปลี่ยนชุด ทางนี้เลย ตามมา เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลย สบายมาก
อ้าว พี่เฟิร์น นี่พี่เฟิร์น พี่เรา พี่เฟิร์นคะ ส่วนนี่ดาวเพื่อนหนูค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
พี่ดาวก็ทำงานอยู่ที่นี่เหมือนกันค่ะ
อ๋อจ้ะ เออโฟม เที่ยงแล้วหิวหรือยัง
หิวแล้วค่ะพี่เฟิร์น แล้ววันนี้มีอะไรกินเหรอคะ
วันนี้พี่มีส้มตำ
หูย ของโปรดหนูเลยค่ะ ดาวไปกินส้มตำกันไหม
ได้สิ
ปะ
โอ้ยเที่ยงสักที ต้า เที่ยงนี้กินอะไร
ฉันว่าจะสั่งขึ้นมากินข้างบนนี้แหละ งานฉันยังไม่เสร็จเลย เธอไปกินก่อนก็ได้นะ
กินคนเดียวอีกแล้ว โอเคโอเค กลิ่นอะไรอ่ะ เหม็น นี่ พวกแม่บ้าน นั่งกินส้มตำกลิ่นปลาร้าเหม็นไปยันออฟฟิศ
เออคุณวันขอโทษค่ะ
หืม มันน่าไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันจะตัดเงินเดือนเธอ
แค่กลิ่นส้มตำกลิ่นก็ปกติ ไม่เห็นถึงขั้นต้องหักเงินเดือนเลยนี่คะ
แล้วเธอมายุ่งอะไรด้วย อ๋อ เด็กพาร์ทไทม์สินะ
เด็กพาร์ทไทม์แล้วมาทำไมเหรอคะ
ก็กระจอกไง คงมีปัญญากินได้แค่ส้มตำปูปลาร้ากันแหละ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ พี่เป็นใครมาจากไหน ถึงมาดูถูกคนอื่นแบบนี้
เป็นใครน่ะเหรอ เดี๋ยวเธอก็ได้รู้
หยุดนะ นี่เธอจะทำอะไรอ่ะ
บอส ก็พวกแม่บ้านกับเด็กพวกนี้นะสิคะ มากินส้มตำเหม็นถึงออฟฟิศ วันก็แค่จะสั่งสอนนะคะ
สั่งสอนเหรอ สั่งสอนแบบนี้เหรอ น้องดาว น้องดาวเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะพี่เช็ค
พี่ น้องสาวบอส
ส่วนคุณนวัน ผมเห็นกริยาต่ำๆที่คุณทำกับคนอื่นและน้องของผม ผมรับไม่ได้ ตั้งแต่นี้ไปคุณไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก ผมไล่คุณออก
พี่ขอโทษ ฉันขอโทษ บอสคะ หนูขอโทษค่ะ บอส โอ๊ยโดนไล่ออก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand